สวัสดีครับเพื่อนๆชาวท่องเที่ยวครับเที่ยวได้เรื่อยๆ Channel ครับกลับมาพบมาเจอกันอย่างนี้เป็นประจำอีกเช่นเคยนะครับผมกับคอนเทนต์แนวท่องเที่ยวโดยนายท่องเที่ยวครับหากคุณรักในการท่องเที่ยวในประเทศไทยของเรานะครับผมเราคือเพื่อนกันครับหากเราเป็นเพื่อนกันแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับผมเพื่อคอนเทนต์แนวท่องเที่ยวแบบนี้ครับแอดมินนายท่องเที่ยวคนนี้ก็จะนำมาเสนอเพื่อนเพื่อนเรื่อยๆนะจ๊ะวันนี้ก็เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเที่ยวกันต่อครับแต่ว่าก่อนที่จะเที่ยวกันเราก็มาทบทวนความหลังกันหน่อยครับผมสัปดาห์ที่แล้วลงคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนั่นก็คือบรรยากาศการท่องเที่ยวบนภูผาหมวกกับภูผาหนองนะครับของอำเภอนาแห้วรวมทั้งพาเพื่อนๆชมวิวบรรยากาศทั่วๆเดี๋ยวเราจะเดินทางกันอยู่ในอำเภอนาแห้วต่อนะครับผมเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปยังตำบลแสงพานะครับผมไปชมวัดศรีโพชัยแสงพาครับวัดศรีโพชัยแสงพาอำเภอนาแห้วตั้งอยู่ตำบลแสงพานะครับเป็นวัดเก่าแก่ของหมู่บ้านแสงพาตำบลแสงพามีอายุมากกว่า 400 ปีแล้วครับ ลักษณะของพระอุโบสถก็จะคล้ายๆวัดเชียงทองของหลวงพระบางแหละครับผมวัดเชียงทองก็เป็นวัดของประเทศสปป.ลาวนะครับภายในวัดยังมีพระพุทธรูปองค์แสนที่ประดิษฐานอยู่ในกุฏิเจ้าอาวาสนะครับผมซึ่งเป็นพระพุทธรูปโบราณคู่บ้านคู่เมืองมาหลายชั่วอายุคนแล้วครับไปครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อแล้วไปชมวัดกันครับเพื่อนๆ โอ้โหจังหวะชีวิตดีจริงๆเลยครับลงมาจากภูผาหนองภูผาหมวกนะครับฝนก็ตกลงมาเลยครับผมดีนะครับที่ลงมาเร็วไม่งั้นก็จะเปียกเลยเพื่อนๆโชคดีจริงๆเลยครับไปครับเดี๋ยวเราเดินทางครับชมบรรยากาศของสองฝั่งถนนนะครับผมแล้วก็ทะเลหมอกขอเขากับภูเขาด้านหน้านู่นแหละครับอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับแอดมินถ่ายผ่านในตัวรถนะครับก็จะทำให้เห็นแต่ก็ยังพอชมได้ครับไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศที่วัดกันดีกว่าครับ
โอ้โหเห็นคุณย่าคุณยายแล้วแบบ โอ้เสื้อสีดำ
เข้าได้สิ เขาไม่ได้มีป้ายแล้วเห็นป่ะ
แต่งตัวเรียบร้อยเจ้าค่ะแต่สีอาจจะไม่ได้ถูกโทน แต่งตัวดีกาลเทศะ ห้ามสุภาพสตรีขึ้นข้างบน
ข้างบนนี้หรือข้างบน
ไม่รู้ขึ้นมาแล้ว
อะไรนะพี่เกียรติ
สารยังไงอ่ะเขาช่วยบอก
หลังจากเราทำบุญกันเสร็จเรียบร้อยถ่ายคลิปทำอะไรรอฝนหยุดตกนะครับ เราก็เดินออกเดินทางกันต่อครับ เราเดินทางจากอำเภอนาแห้วนะครับผม มุ่งสู่อำเภอท่าลี่ครับ ผ่านอำเภอท่าลี่นี่นะครับผมแล้วก็ผ่านวัดวัดหนึ่งนะครับ เป็นวัดที่แอดมินขับรถผ่านเป็นประจำนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้แวะไปกราบไหว้สักการะหลวงพ่อเลยครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมแอดมินก็มีโอกาสได้ผ่านอีกแล้วครับผมเดี๋ยวขอแวะเข้าไปชมวัดแล้วก็ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้รับชมพร้อมกับบรรยากาศรอบๆด้วยครับไปครับ พาเพื่อนมาชมวัดกันครับนั่นก็คือวัดศิริมงคลหรือวัดศพเงินนะครับ แต่คนส่วนใหญ่หมู่บ้านชาวนี้แถวชาวบ้านแถวนี้นะครับ ปัจจุบันจะเรียกว่าวัดพระธาตุมะนาวเดี่ยวนะครับอำเภอท่ารี่จังหวัดเลย วัดมีพระธาตุมะนาวเดี่ยวเป็นพระธาตุเก่าแก่นะครับ ทรงสี่เหลี่ยมสร้างขึ้นด้วยอิฐหรือปูน เชื่อว่าสร้างขึ้นมาในสมัยที่บ้านอาฮีนะครับ มีฐานะเป็นเมือง มีชื่อว่าเมืองตูม มีผู้ปกครองเมืองว่าท้าว สุนทรจักรนะครับผม ไปครับ เดี๋ยวไปชมบริเวณตัววัดรอบๆกันครับ
ถ่ายแต่กิ่งสวยอะ ที่วัดอะไรนะ
อ๋อ
ได้เนี่ย เดี๋ยวพนักงานโรงแรมมา
บรรยากาศของวัดก็ถือว่าดีมากเลยนะครับผมไม่ร้อนเพราะว่าเป็นช่วงฤดูฝนนะครับ รวมทั้งมีบริเวณพื้นที่ที่กว้างขวางนะครับผมแต่เสียดายนะครับอุโบสถไม่ได้เปิดนะครับไม่งั้นแอดมินก็จะไปถ่ายพระในอุโบสถให้รับชมนะครับเพื่อนๆออกเดินทางกันต่อครับผมจากอำเภอท่ารี่นะครับผมเดินทางไปกันที่อำเภอเชียงคานต่อครับไปครับรับชมกันพร้อม ๆ กันเลย มาท่องเที่ยวแถวบริเวณจังหวัดเลยนี่นะครับผมก็ขับรถชมบรรยากาศเขียวๆแบบนี้บรรยากาศภูเขาอย่างนี้ก็เพลิดเพลินแล้วครับผมแอดมินถือว่าเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวที่ขับรถสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ คนท่องเที่ยวก็ไม่หนาแน่นเท่าไหร่ด้วยครับ สามารถมาเที่ยวกันได้นะครับผมขับรถทิปแบบแอดมินนี่นะครับผมหรือว่าก็สนุกเหมือนกันนะครับ ขับไปแวะกินนู่นกินนี่แวะชมนู่นชมนี่ทำบุญกันไปเรื่อยครับเราก็มากันถึงที่อำเภอเชียงคานแล้วครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่วัดศรีคุณเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ วัดสวยจังหวัดเลยอีกที่หนึ่งนะครับผมที่อำเภอเชียงคานนะครับ เป็นวัดเก่าคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอเชียงคานกันเลยก็ว่าได้ครับ อุโบสถของวัดศรีคุณเมือง สร้างเมื่อปีพศ 2380 นะครับ ลักษณะของอุโบสถก็เป็นอาคารก่ออิฐถือปูน โดดเด่นด้านสถาปัตยกรรมแบบล้านช้างครับ ส่วนหลังคามีรูปแบบลดหลั่นลงมานะครับ ตามแบบศิลปะของล้านนา หน้าบันตกแต่งด้วยลวดลายไม้ และนิทานชาดกชุดพระเจ้าสิบชาติ ซึ่งวาดขึ้นใหม่แทนของเดิม เป็นการผสมผสานศิลปะแบบล้านช้างและล้านนาเข้าด้วยกันอย่างลงตัวเลยครับเพื่อนๆ ไปครับไปชมบริเวณวัดกันครับ บริเวณของวัดก็จะหนาแน่นไปด้วยรถนะครับ เนื่องจากว่าเป็นใกล้สถานที่ท่องเที่ยวหลักของถนนคนเดินของอำเภอเชียงคานนี่แหละครับผม เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้แอดมินก็พาเพื่อนๆชมบรรยากาศการท่องเที่ยววัดในรูปแบบต่างๆ ต่างอำเภอกันนะครับสามอำเภอด้วยกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนาแห้ว ท่าลี่และเชียงคานนะครับ ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมหากใครต้องการชมคลิปแบบนี้อีกนะครับ ก็กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กันไว้เลยครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ามีคลิปมานำเสนอใหม่อีกก็ตามมาชมกันได้เลยครับ วันนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เจอกระชักเจอกระชักปูนปูน bye bye จ้า ไว้พบเจอกันใหม่ครับ